เฮ้ยเหนื่อยอีกแล้วเรา ล้างรถทำไมลำบากอย่างนี้
อ้าวเฮ้ยแบงค์เป็นอะไรเนี่ย
ก็ล้างรถน่ะสิพี่
โอ้โหทำไมเละเทะอย่างเงี้ย
แล้วจะให้ผมทำยังไงอะ
นี่เดี๋ยวพี่มีสิ่งดีๆมานำเสนอ
ฮะ
นี่ง่ายๆเห็นไหมง่ายไหม การตักน้ำล้างก็ง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้ถังนี่เห็นไหม ใช้น้ำน้อยด้วยประหยัด เห็นไหม ประหยัดแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกนะ ซึ่งสามารถนำผ้าปัดฝุ่นมาติด ติดปุ๊บก็ไม่หลุดนี่เมื่อนำไปปัดฝุ่นก็ไม่หลุดเห็นไหม สามารถติดตั้งได้ทั้งผ้าไมโครไฟเบอร์หรือว่าจะเป็นผ้าขนหนูก็ยังได้เลย นี่